อ๋ออ๋อนึกว่าอัดคลิปเราเราก็จะได้
โอเค
โอเค
ผลอ่า
好的
<laughs> เราเล่น
งั้นเริ่มเลยนะครับผม
ค่าชื่อ
ค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ
大头大头谢语不说
เยี่ยมมากผู้โฉ
โฉโฉ อ่า
不说
อืม
你有雨伞
แล้วเบรกเบรกแป๊บเบรกแป๊บนะ
เดี๋ยวนะนีนีกะโยต้องเป็นอะไรคะนีกะโย
เอ่อ 你有你有
เยี่ยมมาก
อืม
雨伞
อืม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 
นะยูกะซานค่ะ
雨雨伞
ตัวนี้เสียงสามค่ะ
雨伞
เสียงสาม
อ่า
ยูสาม
雨伞
อ่านอีกทีนึงค่ะ
อีกทีนึง
你有雨伞
ถูกต้อง
เออ
我有大头
เออตัวเออเออเออตัวนี้เสียงสี่ค่ะ
ตัวนี้เสียงสองเสียงสองต้า
ออกเหมือนตัวนี้เสียงเหมือนตัวนี้
大大头
อ่ะ
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวขอขอประโยคนี้อีกทีได้ไหมคะ
อ่ะเริ่มใหม่
เอ่อ 你有雨伞
ยูสานยู
หยีสาน
雨伞
สาน
สานแปลว่าร่มนะคะหยีสานอ่า
雨雨伞我有大头
อ่าถูกต้อง
เยี่ยมมากอ่ามาเข้าบีต่อคุณจ้างอ่ะมา
อ่า อันนี้ต้องอ่านช้าๆนะเดี๋ยวมันมึน <laughs> อ่ะ
张大嘴
เสียงสามค่ะ
เสียงสาม
张大嘴
ค่ะที่แปลว่าปาก
เลิศมาก
เยี่ยมมาก
李大嘴
เสียงสามเสียงสามนะคะหลี่ต้าจือ
อ่าหลี่ต้าจือ
两人对
สองคน
坐来
มา
闭嘴
อ่าอ่าถูกต้อง
อ่าปิจือเยี่ยมมาก
张大嘴说李大嘴
ตัวแรกเสียงหนึ่งค่ะ
เสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่ง
เอ่อจาง
เสียงหนึ่ง เสียงหนึ่ง
เสียงหนึ่งตัวนี้เสียงหนึ่ง
จาง
อืม
จางต้าจุยชัวหลี่ต้าจุย
อ่า
อ่า
的嘴大
ของอ่าเออ
อ่าเตะจุ๋ยต้าเยี่ยมมาก
ตัวจือต้า
李大嘴说张大嘴的嘴大
อ่าเลิศ
อ่าเยี่ยมมากคล่องแล้วอ่ะต่อไปมาตัวตัวซี
อ่ะ อันนี้นะคะ
门文有
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
เออ
แป๊บ
ตัวนี้
门
หนึ่งค่ะ
ประตูเสียงสอง
อ่ะ
ประตู
ค่ะ
门外有
อ่าเอออ่า
四十四
สี่สิบสี่
只
อ่า
อ่า
赤子
อ่ะอ่ะสิงโตตัวชื่อ
赤子
ออกเสียงเหมือนคุณครูค่ะ
ชื่อจื
狮子
ชื่อจือออกเสียงเหมือนครู
อ่า
ชื่อจือ
เยี่ยมมาก
不是不知时
ปู่ปู่ที่แปลว่าไม่ปู่ชื่อ
เออ 不知耻
ซอโซ่นะคะผู้จือชื่อ
อ่า
不知耻
อ่า
อ่า
四十四只
อ่า
十狮子
ชื่อจือ่าต่อไป
อ่า ชื่อชื่อ
狮子
อ่า
อืม
还是四十
อ่ะอ่ะ
ยังมี
四เออ还
หายชื่อหายชื่ออ่า
还是四
สี่
四十四只
อ่
เสียงสาม
ซือซือชื่อจื
สื่อสื่อตัวนี้
สื่อ
สื่อชื่อจื
สื่อ
อ่าโอ้เก่งมากค่ะ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากถือว่าอ่านอ่านได้คล่องอยู่นะอ่านได้คล่องอยู่เพราะบทนี้บทนี้มันมันเป็นอะไรที่ฝึกอืมได้เยี่ยมเยี่ยมเลยขอบคุณมาก
เออเพราะบทนี้ บทนี้สู้ชีวิตมาก
ขอ
มากนะคะคุณนนท์ที่มาอ่าน
ครับ 谢谢老师。
ใช่
อยากอ่านบทสื่อ
เสียง